สวัสดีค่ะ อาจารย์เก๋พุทธชาตินะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปที่เรียกว่า Snap Camera นะคะ Snap Camera เวลาเราใช้ก็คือเราเอาไปติดตั้งไว้เป็นเหมือนกับเป็นเว็บแคมอีกอันหนึ่งของเรา ซึ่งเวลาเราใช้มันก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ ที่เพิ่มสีสันเวลาที่เรา video conference อยู่ จะมี background ที่เป็น ห้องทำงานหรือว่าเป็นทะเลภูเขาอะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้วิธีการติดตั้งนี่ก็ง่ายๆนะคะ เราก็ไปที่ Google เสร็จแล้วก็พิมพ์ว่า Snap Camera นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่เว็บไซต์ของเขาคือ snapcamera.snapchat.com นะคะ แล้วก็มาตรงที่ดาวน์โหลดค่ะ อันนี้เป็นโลโก้ของ Snap Camera นะคะ เราก็ เลื่อนลงมาข้างล่างเลย แล้วเราก็ติ๊กตรง I have read privacy policy ส่วนอีเมลจะกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้นะคะ แล้วก็ I'm not a robot พอเราเลือก I'm not a robot ไปแล้วก็จะมี download for Mac กับ download for PC ถ้าของเราเป็น PC ก็กด download for PC เข้าไป วิธีการติดตั้งก็เหมือนการติดตั้งโปรแกรมธรรมดานะคะ ก็จะ next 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 ไปจนถึง finish นะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้
ค่ะ พอเราได้โปรแกรมนั้นมาปั๊บ เราคลิกไปที่ เดสก์ท็อปนะคะ ที่เป็น Snap Camera ก็จะเปิดหน้านี้มาได้นะคะ ไม่สามารถ เซฟวิดีโอ สอนเนี่ยจากคอมได้เพราะว่ามันต้องใช้ กล้องตัวเดียวกันนะคะ ก็เลยต้องใช้มือถือนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ เราก็เลือกนะคะ พวก F ของ Effect นี่นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะเลือก เราจะให้หาเลยก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ Classroom อย่างนี้นะคะ เราก็หาที่เป็น Classroom เนี่ยก็จะได้อย่างนี้นะคะ พื้นหลังนะคะ จะเป็นพื้นหลังอย่างนี้ค่ะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าอาจารย์เก๋ก็อยากจะได้เป็น Home Office ก็ search หา Home Office นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ เลือกมานะคะ ทีนี้เวลาที่ อันนี้อาจจะ ดูอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราไปเปิด Google ของเรา เราไปเปิด Google Meet นะ จะเข้าแบบปกติก็ได้นะคะ หรือจะเข้าแบบที่เป็นอันนี้ เข้าแบบชั้นเรียนนะคะ เราก็ไปที่ Google Classroom ของเรา โอเคค่ะ เราก็เข้าไปในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็เข้าไปตรงลิงก์ของ Meet ที่เราติดตั้งไว้แล้วเชื่อมไว้แล้วนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ที่เราเลือกข้างนอกมาแล้วนะคะ เราเลือกตัวไหนมันก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ก็ดูตรงที่ตั้งค่านะคะ วิดีโอนี่จะต้องเป็น Snap Camera นะคะ ตรงนี้จะต้องเป็น Snap Camera ถ้าเรายังไม่ติดตั้งมันจะเป็นเว็บแคมตัวเดียวของเราที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นเครื่องนี้ก็จะเป็น HP นะคะ เราต้องดูที่ Snap Camera แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือ ความละเอียดจะต้องเป็นความละเอียดสูงนะคะ ความละเอียดสูง แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่เป็นห้องนะคะ อันนี้เราก็เปิด เราอาจจะปิดเสียงก็ได้ แต่เราเปิดเป็นอะไรคะ เป็นวิดีโอเป็นหน้าเรา แล้วเขาเข้าร่วมการประชุมได้เลย โอเค พอเราเข้าร่วมการประชุม ตอนนี้ไม่มีคนอื่นเลยนะคะ มีอาจารย์เก๋อยู่คนเดียวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าไฟไม่พอทำยังไง
โอเคค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรม Snap Camera มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำโปรแกรมเนี่ยเข้ามาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ตัวที่มันเป็นโลโก้ของ Snap Camera นะคะ แล้วก็คลิกที่นั่นนะคะ คลิกที่ตัวโลโก้ปั๊บ มันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้ก็เราก็มาเลือกได้นะคะ ว่าเราจะ อยากได้อะไรนะคะ เช่นอาจารย์ส่วนใหญ่ก็อยากจะได้ข้างหลังนะคะ ข้างหลังนี่เป็นบ้านธรรมดา เป็นผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอยากจะได้เป็น ฉากหลังที่เป็น ห้อง สมมุติว่าเป็น Home Office นะคะ เราก็คีย์เข้าไปเลยว่า Home Office แล้วเราก็กด Enter นะคะ หรือไม่กด Enter มันก็ขึ้น pop up ขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็คลิกไปที่รูปภาพนะคะ
อันนี้มันขึ้นอยู่ที่แสงไฟด้วยนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางวันจะดีกว่านี้ อันนี้มันจะเป็น virtual มากๆนะคะ จะมีวุบวุบวุบเห็นไหมคะ ต่อ อันนี้คือห้องแรกนะคะ ถัดไปค่ะนี่ห้องถัดไปเนาะ แล้วก็หันให้มัน องศามันได้ มันไม่เป็นแบบหลอกตามากเกินไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ นะ ต่อไป อันนี้จะเป็นห้องสมุดนะคะ อันนี้ก็จะดูเข้ากับบรรยากาศตอนนี้มากค่ะ แล้วก็อันนี้ที่วันนี้มีคนถามมาหลายคนมากเลยนะคะ ถามว่าฉากหลังเนี่ยคืออะไรก็เราก็คีย์ไปว่า Home Office นะคะ แล้วเราก็ดูตรงนี้ค่ะ Home Office นะคะ by Tara Kider นะคะ ก็จะได้ฉากหลังนี้ แต่เท่าที่เห็นใช่ไหมคะเนี่ยมันเป็น virtual มากๆเลย มันก็จะเป็นวุบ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 นะคะ เหมือนในหนัง เวลา พวกที่อยู่ใน อวกาศแล้วจะคุยกับอีกคนนึงใช่ไหมคะ มันจะดูเป็น virtual มากๆ แต่ว่า ถ้าเราใช้ไฟที่ดีนะสองข้างหรือว่าสามด้านอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าเป็นไฟของธรรมชาติตอนกลางวันเนี่ย ก็จะดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็หันองศาเอานะคะ ให้มันดูเต็มหน้านะคะ ทีนี้ก็จะมีบางคนอยากได้ฉากหลังที่เป็น สบายๆ ที่เป็น ห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลือกเป็น living room นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ก็ เนี่ยห้องอันนี้ก็จะเป็น แบบ แต่ว่าวันนี้ไฟไม่อำนวยเท่าไหร่ ต้องหมุนหาองศาเอานะ ค่ะเวลาเราคุยกับนักศึกษา มันก็จะได้เป็น หน้าตา